สุขสวัสดี มิตรรักชาวประชา มื้อนี้เฮามาอยู่นำไฮ่ไฮ่มาอยู่นำไฮ่มาอยู่นำนากับสัปเหร่อ มาเบิ่งนาสัปเหร่อจักหน่อย เขาหยอดได้นี่พี่น้อง หยอดแบบระบบแบบว่าห่างสุดครับ สามเดือนพี่น้องเอ้ย กำลังพอน้ำ เออมีหญ้าเนี่ยนิดหน่อยแต่ว่าเขาเขียวงามกว่ามามาเบิ่งหน้าหยอดหน้าหว่านของเขาเด้อพี่น้อง เปรียบใส่กันเบิ่งอืม นั่นนั่นนั่นเจ้าเห็นบ่ หน้าหว่าน ไผว่าบ่มีหญ้าเอางามส่ำหน้าหยอดข่อยบ่นี่เอานี่เจ้าเบิ่งติล่ะเออนี่ พุ่นหญ้าบ่พุ่น อืมหญ้าบ่เจ้าว่า เบิ่งหม้องนี้ติล่ะ ก็มาเบิ่งใส่ของข่อย เขาหยอดได้นี่พี่น้องเอาแบบตอนห่างสุดน่ะเนาะผู้ใดเบิ่งในเฟซอาจสิเห็นเด้อครับเด้อ สามเดือนเต็มๆครับแล้งหลาย อันน้ำห้วยกำลังมาเออนี่ น้ำห้วยกำลังมาพี่น้อง น้ำห้วยกำลังมา เอาเป็นจังบุญจังคุณเนาะ อืมพูนหน้ากะ บ่ไกลบ่ไกลครับความยาวก็ประมาณกิโลหนึ่งละพูน สุดลูกหูลูกตา คุณ เพิ่งปลายางไปหมดเนาะพี่น้องเนาะ อันลองในกลางนั่น หลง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 บ่แม่นหลงดอก เขาบ่ลงอืมน้อยเดียวบ่มีปัญหาเดี๋ยวก็จอดกัน ว่าติ นั่นล่ะพี่น้องอืม <coughs> มื้อนี้ก็สามแล้วสามแล้ว นี่แหละขนาดตอนหยอดนี่ห่างคักเด้ ว่าแม่นห่างคักแล้วนี่บัดนี้ มืดตรึบ แม่นเบิดได้นี่พี่น้องหน้าสัปเหร่ออันมองนี้ข้างๆกันนี่ก็แม่นแต่ว่า หว่านทดสอบหว่านเมืองไห้นึง เออ ผู้เฒ่าเนาะผู้เฒ่าผู้เฒ่าเพิ่นบ่เชื่อนะ เพิ่นย้านมันบ่ได้ผลหน้าหยอดเพิ่นวาจั่งซี้ก็เลยให้เพิ่นหว่านเบิ่งให้นึง อืม กะอันนี้หว่านได้นี่หญ้าก็มีแน่นิดหน่อย อืมบ่นิดบ่น้อยดอกหลายเติบ กะเป็นไดเป็นได คือมืดๆวะเนาะพี่น้องแม่นบ่ อืม น้ำกำลังมาน้ำกำลังมา น้ำกำลังมาพี่น้อง อืมนี่แหละ อู้นย่าง ประมาณกิโลหนึ่งล่ะย่างไปกลับกับประมาณสองกิโลความยาว กับบ่ไกลบ่ไกลอืม อันนี้หน้าธงหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้หน้าธงนี่หยอดทดสอบเบิ่งว่าเป็นหน้าห้วยหน้าห้อง หยอดไปฮอดพูน นี่ก็ว่านเอา กะเบิ่งเอาพี่น้อง มันแรงหลายมันได้ส่ำนี้ก็ว่าดีแล้วล่ะ เนาะพี่น้องเนาะ ได้ส่ำนี้ถือว่าบุญ ยังบุญยังคุณเพิ่นคุณเขาคุณน้ำ อ่าคุณพระนางโคศก อ่าใส่ปุ๋ยได้นี่พี่น้องกำลังใส่บางใดๆนี่แหละจ้างเขามาใส่ เนาะครับเนาะ ก็ประมาณนี้ล่ะ นี่เบิ่งจักหน่อยก็ได้หวัดดีโอ้ลมแห้งเนาะ เป็นไดเป็นได บรรยากาศดีบ่พี่น้องทุ่งไร่ทุ่งนาบ้านเฮาอย่าว่าตกน้ำเด้อล่ะ ก็ประมาณนี้ล่ะครับ เจ้าเห็นบ่ บรรยากาศ โอ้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 มึงนี่ลมปั่นกันแท้ไหม มองรถเที่ยวเที่ยวหากัน ก็อยู่ประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ นี่ เห็นบ่ พอเบิ่งพอส้มบ่ พูน บ่ไกลบ่ไกล อ่าย่างบ่ฮอดง่ายเด้ ไปเรื่อยๆนะครับเนาะ ย่างไปเรื่อยๆ ไปนำกันสุขุสุคน เบิ่งแล้วม่วนแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม อ่าพามาเบิ่งไร่เบิ่งนาบรรยากาศยามมื้อแลง อืม อืม ตรงนี้ฝั่งนี้ให้นี่วานแต่ว่าขึ้นไปจักหน่อยก็เป็นหยอดเทือนพี่น้อง น้ำเต็มเบิดแล้ว อืมบ่ได้สูบยากดอกปีนี้ปีกายได้สูบจนเมื่อย น้ำห้วยก็มาแล้ว มาใส่เบ็ดได้แล้ว ประมาณนี้นะครับเนาะ ปวดแขนนี่โอ้ย พวกไปเที่ยวอันทางชลบุรีแบบไรเนาะ เออ ม่วนวะทางบุญ ที่สิม่วนหรอวะเขาไปเที่ยว ทางชลบุรีเนาะพี่น้องเนาะ พาไปเบิ่ง ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ บรรยากาศยามมื้อแลง อ่าฟังข่อยเว้าไปนำ ข่อยสิเว้าอิหยังบ่มีแนวเว้าดอกข่อยก็จ่มไป ตามประสาข่อยเนาะครับเนาะ เออเออเออย่างไปย่างมาให้เจ้าตกกันแท้ซะเด้อล่ะล่ะ ประมาณนี้ล่ะ นะครับเนาะ บรรยากาศดีบ่พี่น้อง อู้ย่างจะได้สิฮอดง่าย ว้าย ใส่ปุ๋ยแล้วเขามันคือบ่ขึ้นวะ ใส่ปุ๋ยกายหยังพี่น้องผลจังอัน เขาจังสีงามนะบ้านเฮา คือบ่ได้ยินเสียงปลาสวบพ่อตัว <laughs> แปลก ไอ้เหี้ย ย่างมาเบิ่งบ้านในฮอดเครื่องฮอดกระแทกคันนี้ก็สิกลับคืนแล้วล่ะ เออเออ นี่ก็หยอดเอาคือกันพี่น้องเดี๋ยว พาไปเบิ่ง แต่ว่าอันนี้หยอดแบบที่ครับ อันนี้หยอดแบบที่จัดเลย นี่นี่นี่เบิ่งเบิ่งเบิ่ง อันนี้หยอดแบบที่จัดเลยเลยเดี๋ยวกลับกล้องให้ นี่เห็นบ่ เสียดมมาหยอดแบบที่จัดเลย เป็นไดพ่อเบิ่งบ่หนาตึ๊บ พูน สุดลูกหูลูกตา เนาะครับเนาะ อันนี้ว่าน อันนี้หยอดแบบที่ อันฟังพุ่นหยอดแบบห้าง นี่ให้เรียกหลายแบบ มักแบบใดจัดให้ได้เบิด วัตีวัตี เอา พอแล้ววะ พอไป งานกลับคืนเฮา นี่ ประมาณนี้เนาะครับเนาะ อู้อู้ ปุ๊บปุ๊บ ชัดดีบ่กล้องได้ยินเสียงชัดบ่ เออพี่น้อง โอ้ยเมียเถอะเนาะ ไป เรื่องโคกเข้าบ่ต้องย่างกันไปฮอดเพราะว่าเฮาลงจากทางพุ่นมา ก็ได้ ลงได้สองทางนะครับเนาะ เรื่องน้ำห้วยบรรยากาศน้ำห้วย อันนี้หยอดแบบห้างครับแบบห้าง อ่าเบิดนี้ไปฮอดนั้น เถียงหน้าน่ะมันหู้นี่มันประมาณสิบห้าไร่ เบิดเข้าสามถุงปุ๋ยครับ หู้นี่เด้เฉพาะหม่องหยอด อันนั้นให้เดียวนั่นเบิดสามถุงปุ๋ย นี่นี่รวมแล้วก็ประมาณ ห้าสิบกว่านี่นะครับห้าสิบกว่า แปลงเดียวนี่ เนาะพี่น้องเนาะ ห้าสิบเอ้ยบ่แม่นห้าสิบไหมหกสิบพุ่นละวะ บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนา ยึบยึบยึบ กะคนถามผมมาหลาย ว่าไปหยังคือบ่ได้ไปชลบุรีน้ำเขานะครับเนาะ ผมก็ติดเผาศพครับมื้อนี้ อืม ก็เลยบ่ได้ไปน้ำเขา ว่าซ่าน ก็แม่นบ่แม่นหรอวะ อืม ยึบ ย่างไปค่าแนมตะกล้องแล้วก็ตกอีกคันแท้ดอกหากินหัวสู เจ้าเบิ่งทางหน่อยเด้อตกกระแท้เด้ แล้วว่าข่อยเดี๋ยวเขาสิว่าข่อยเป็นบ้าเด้มาย่างอัน ถือกล่องเฮ็ดเจิงเวิงเจิงเวิงอยู่ เขาก็สิว่าหมอนี่มันเฮ็ดอีหยังวะ บ่เคยเห็นมันเฮ็ดจักเที่ย เนาะพี่ ปีนี้มันแล้งบอกบ่ได้ดอก อืมว่าสิงามบ่งาม เนาะพี่น้องเนาะ ปั๊บ แคปเจอร์บ่ติเฮ็ดบ่ได้ดอกกล้องรุ่นนี้ อื้อ กล้องหน้าพี่น้องมันก็เลยบ่ค่อยชัดปานใดดอกวะ ผมก็กระเซาะกระเซิงเนาะมาหน้าเนาะ เออบ่ได้ไปเที่ยวห้างเด้ <coughs> พาไปเบิ่งน้ำห้วยอีกเที่ยนึง เฮาก็สิ อำลาพาจากพี่น้องไป นะครับเนาะเพราะว่าตอนนี้ก็หกโมงแล้ว พระตี อ่าระฆังแล้วทำวัดแล้ว ก็หกโมงแล้ว หน้าแถวนี้นี่หน้าน้ำเด้อพี่น้องเอ้ยตะกี้ เออปลาบ่ชนะเสียวดอก แถวนี้ก็หน้าน้ำอยู่ฝนตกดี สำคัญแรงตีมาตกกักเทีย สามเดือนกำลังมีน้ำโอ้ยดีตัวมันยังอยู่ให้ข่อยอยู่เขา เพราะว่ามันสิไปจากรอบโลกไปแล้ว มันสิหนีจากกันไปแล้วน้องฝนเลย อืม เอา พาไปย่างไปเบิ่งคู่หวย เยบเยบเยบ น้ำก็บ่น้ำบ้านแห้งมาไหนบ้านไหนไหลเขาหน้าแห้งความจริงมันมีท่ออยู่นี่พี่น้อง น้ำมูไหลหลัง สองฟากฝั่ง อุบลวาลิน ป้าเฮา ได้เวลากลับบ้านแล้วครับขอบคุณขอบคุณครับ สำบายดีบายบาย บายบายพ้อกันคลิปหน้าคลิปในเออ คอยฮักให้แพงกันเงี้ยวๆโดนๆเด้อพี่น้องเด้อ สำบายดีสำบีได้ เดี๋ยวมาพ้อกัน คลิปต่อไปครับห่วยห่วยบ่เป็นตะภาพน้ำบ่นะ อีหยังวะโอ้ย งาใหม่ห้าทูเอ้าขอบคุณขอบคุณครับ สบายดี